ไปซ้อมมา ซ้อมมา
ว่าหักเอาหั้นหน่อหนึ่งก่อน ดิ ไม้บงหวาน
กำลังเกิด
กำลังเกิดก็มี กำลังเกิดเอาไว้ ตะปอตะเปะ เอาไว้กัน เลย เอา หน่อใหญ่
ไปซับ ไปซับ
โอ้ เดี๋ยว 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 อันหน่อไม้ตรงเอาไว้ก่อน โอ้ย ตัวนี้ไอ้ปล่อยมันเป็นลำ
อันนี้ถือไว้
เบิ่งได้ เบิ่งได้ เบิ่งพระเดี๋ยว
เทิงๆ เด้อ
เทิงๆ ก็มีอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเฝ้า
อุ้ย พุ่น อุ้ย
เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
ไหน
หาไปเป็นแถวนี่แม่
มาพุ่น ขึ้นเลยเด้อ อุ้ย นั่นน่ะ หน่อหนึ่งหน่อต่ำ บ่ค่อยอยากเอาหน่อต่ำ
ต้องเอาหน่อต่ำอะ เอาหน่อสูงก่อน นั่น เบิ่งหั่น เจ้าบ่หันเอา
โอ้ ตัดอีกแล้ว
นี่ เจ้าหักลืมเอาอันนี้ เอาไหม
ใช่เหรอ
นี่
ลุงกระรอกกินอีกแล้วค่ะ
มึงกินอีกแล้วกระรอกเอ้ย โอ้ หักฮอดข้างล่าง
โอ้ย มันลงของมันหักของมันเอง
นี่กำลังเกิดก็มีหั่น กำลังเกิดก็มี
นี่นะ ฟืนออย
ฟืนออย ฟืนเอ
เอ๊ะ เอ๊ะ น้ำนี่ โอ้ย มีแต่อยู่ข้างล่างเบิดเลย เอ๊ะ น้ำอีหยัง น้ำมันกระทันมาแต่ไส
แม่นน้ำกระทัน น้ำเดือดแมว
น้ำมันสวย
ตัวคุณมีบ่หั่น มีบ่ บ่มี บ่มี ฮิ ขึ้นเทิง
อู้ กระรอกกินของเจ้าอีกแล้วคุณ นอนน่ะ เบิ่งแม่
เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีตัวหลักมันอยู่
ปลูกใหม่มันก็งามอยู่ มัน ลืมหาเจ้าของ
ตัวนี้มันงามทีหลังหมู่ตัวนี้ ตัด อยากให้ตัดสูงแน่ มันก็บ่ตาย พาเจ้าของเขาไว้นี่ ส่วนยังสิย่างกลับมาอยู่
เอาไว้นี่เนาะ
นะ
เอา จะเอาอีกได้มีของแน่
ก็เอาแหละ นี่ อยู่ทางออกทางยาวแล้ว ตัดตำกดปล่อยมัน มันเอาไว้เลย
เอาไว้บนนี้ยาวแล้ว ยาวแล้ว
ยาวแล้วปล่อยเลย
ตำนี้เอานะ
แข้งขาโปะ
มันสูงเอ้ย มันเอาบ่นอนเนี่ย
ฮะ เอาไว้รถ เอาไว้ให้มันเป็นลำเพิ่มอีกนะ นี่เลี้ยงไง ตัวนี้ปล่อยมันเป็นลำมันใหญ่ละ ตัวนี้ถ้ามันเป็นอีกกัน เอาไว้เป็นลำเด้อ
อันนี้มันน้อยอยู่แล้วก็ช่วงนี้นะ
ฮะ ใช่ ก็ไผ่เลี้ยงไง
เดี๋ยวกระแตเนาะ บ่ปานใด มันบ่อวบเนาะ
มันอันนั้น น้องบ่ได้ตัดลำเมียมันออก เฮ้ย เฮ้ย ตัดละ ขอให้มันต้องตัดลำแก่ลำเมียมันออกเลย
เอาไหม
ไหน บ่ บ่ ปล่อย
ถือผ้าในหอบก่อนมาเลย ไม่ไหวเลย
ตัวนี้สงสัยสิไหม้หัวควันตัวนี้
ปลูกปีใดฮะนี่ ปลูกปีใดฮะ
จัก ลืมแล้ว 3 ปีมั้ง ยุงก็ยุงพลึบพล่ำพี่ เอา เดี๋ยวไอ้แบก
หืม